ลูกบัสนะแม่ ถ้าลูกได้งานใหม่แม่อยากได้อะไรผมจะจุดธูปแล้ว
เอาสิ่งที่ลูก อยากกินและอยากใช้นะลูกหนาแม่อยากจะได้เขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้ที่มันจะประทน
สัปทน
กูอยากได้จับประทน มึงหาจับประทนให้กูได้ไหมมึงบนกูมา มึงเอาจับประทนอยากได้จับประทนใหม่ไม่ใช่เลยลูก
รถรถนะแม่ เดี๋ยวเขาจะไปซื้อสัปทนเป็นล่มมารถ
สุทนเกวียนรถนะครับ
เออ
สมัย
มึงอยากได้จับประทนเกวียนใหม่ไม่ใช่เลยลูก
รถยนต์
มึงบนกูด้วยอันนั้นแหละมึงจะได้เอาไว้ใช้นะลูกนะ บนอันนั้นเลยใช่ไหมเล่า
ครับ
มึงไม่ต้องกลัวแล้วก็จะไม่มีอะกูหาให้ได้ลูกกูนะ
สัปทนสีอะไร
อะไรนะลูก
สัมปทานสีอะไ
สัปทน
ก็มึงชอบอะไรมึงก็ว่านั้นไปที่ลูก
ร
มึงใช่นะไม่ใช่กูใช่จิบหอยใช่ไหมลูกจะได้รวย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 แล้วจับประทนได้มานะรวยเลยนะลูกนะทำไม่ได้.